โยโยโยบ่ายโมงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางนะครับเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับอาจจะเป็นค่ำคืนที่ฟุตบอลยังไม่เยอะมากเดี๋ยวว่ากันสุดสัปดาห์นี้บอลลีกกลับมานะครับคืนนี้ที่น่าสนใจผมเลือกเอาเกมเวลาเที่ยงคืนนะครับฟุตบอลดิวิชั่น1ของเดนมาร์กครับโฮโบรอันดับ 11 จะเปิดบ้านเจอกับอเมเจอร์อันดับ 8 ครับโฮโบรมีอยู่ 6 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ไป 6 เกมล่าสุดบุกแพ้เวเจลมา 0-2 นะครับตัวหลักๆมีอับดูโยดาครับมิดฟิลด์บูกินาฟาโซนะครับกองหน้าเป็นเมอร์เมอร์บายานักเล่นกับลังสเคเดรับนะครับในขณะที่ทีมเยือนอย่างอเมเจอร์มี 11 แต้มจากการชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 5 เกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับโคเก้ไป 2-3 นะครับมีกุสตาฟมาคุสเซนมาคุสเบครับกองหน้าเป็นเฮนริกเมมิสเตอร์นะครับหัวหอกดาวรุ่งวัย 18 ปีครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันก็กินกันไม่ลงนะครับเสมอกันทั้ง 2 เกมคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้โฮโบรเป็นต่อเล็กน้อยครับเอาง่ายๆบอลน่ะเกรดพอกันครับโฮโบรฟอร์มแย่กว่าด้วยซ้ำฤดูกาลนี้แพ้มา 3 เกมติดได้เปรียบอย่างเดียวคือเล่นในบ้านแต่ผมว่าลงไปเล่นจริงๆเนี่ยสูสีครับเกมแบบนี้ซื้อ 2 มุมครับเชียร์ไปที่ทีมเยือนอเมเจอร์นะครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยไม่ 1 ก็ 3 คะแนนครับให้เชียร์อเมเจอร์เป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย